อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮุ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ เด็กๆ อนุบาล 3/1 ทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆ ก็มาพบกับครูยูฮานะค่ะ วันนี้ครูยูฮานะก็จะมาแนะนำการทำการบ้านนะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูได้ให้การบ้านในวิชาภาษาอาหรับไปนะคะ เล่มนี้นะคะเป็นแบบเรียนภาษาอาหรับของชั้นอนุบาล 3 นะคะ ภาษาอาหรับในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูได้ให้การบ้านไปทั้งหมด 2 หน้าด้วยกัน ก็คือหน้าที่ 37 และหน้าที่ 38 นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ ดุอาเริ่มบทเรียน رب زدني علما وارزقني فهما จากการบ้านหน้าที่ 37 นะคะ โจทย์บอกว่า ارسم دائرة حول الصورة التي تبدأ بحرف الميم โจทย์ภาษาไทยบอกว่าจงวงกลมล้อมรูปภาพที่ขึ้นต้นด้วยตัวมีม เรามาดูกันนะคะ คำศัพท์ที่ขึ้นด้วยตัวมีมจะเป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้เด็กๆ สังเกตเห็นว่าตัวมีมจะเป็นตัวอักษรตัวแรกที่อยู่ในคำศัพท์ของทุกคำศัพท์ในหน้านี้นะคะ เรามาดูคำศัพท์แรกค่ะ เมอ อี มี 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 มิสตอรอตุน แปลว่าไม้บรรทัด นักเรียนลองเข้ามาดูในภาพใหญ่นะคะ มีไม้บรรทัดซ่อนอยู่ตรงไหน เด็กๆ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆ เห็นแล้ว เด็กๆ ก็เอาดินสอนะคะ วงกลมล้อมรอบคำว่า มิสตอรอตุน เลยค่ะ ต่อมามาดูคำศัพท์คำที่สองนะคะ เมอ อี มี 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 มิมฮาตุน นะคะ มิมฮาตุนเนี่ยแปลว่ายางลบค่ะ นักเด็กดูนะคะว่ายางลบจากภาพนี้นะคะ แอบซ่อนอยู่ในไหนของภาพใหญ่นะคะ เด็กก็เอาดินสอนะคะ วงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะ ต่อมาคำศัพท์คำที่สามค่ะ เมอ อี มี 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 มิกอสซุน คำว่ามิกอสซุน แปลว่ากรรไกรค่ะ เด็กลองดูภาพใหญ่ดูนะคะ ว่ากรรไกรแอบซ่อนอยู่ที่ไหน ถ้าเด็กๆ เจอแล้ว ให้วงกลมล้อมรอบภาพกรรไกรได้เลยค่ะ คำศัพท์คำที่สี่ค่ะ เมอ อี มี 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 มิกละมะตุน คำว่ามิกละมะนะคะ แปลว่ากล่องดินสอค่ะ ในภาพใหญ่นะคะ เด็กๆ ลองสังเกตดูนะว่ามิกละมะหรือกล่องดินสอแอบซ่อนอยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆ ก็เอาดินสอนะคะ วงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะ คำศัพท์คำที่ห้านะคะ เมอ อี มี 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 มิรวะฮะ มิรวะฮะ แปลว่าพัดลมค่ะ มิรวะฮะอยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆ ลองดูในภาพใหญ่นะ ว่าแอบซ่อนอยู่ตรงไหน เด็กๆ ก็เอาดินสอวงกลมเลยนะคะ ต่อมาคำที่หกค่ะ เมอ อี มี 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 มิกนาซะ คำว่ามิกนาซะแปลว่าไม้กวาดนะคะ ไม้กวาดแอบซ่อนอยู่ในภาพใหญ่อยู่ตรงไหน เด็กๆ ลองเลือกดูนะคะ คำสุดท้ายค่ะ เมอ อา มา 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 มักตะบุน คำว่ามักตะบุนนะคะ แปลว่าโต๊ะเรียนนะคะ เด็กๆ ลองดูนะคะ ว่าที่แปลว่าโต๊ะเรียนแอบซ่อนอยู่ตรงไหน เด็กๆ ก็ลองดูนะคะ แล้วก็วงกลมได้เลยค่ะ มาดูหน้าที่ 38 นะคะ حرف النون ฮุรุฟนูนนั่นเองนะคะ هيا نقرأ Let's read เรามาอ่านกันค่ะ النون นูน ตัวนี้ชื่อของเขาคือนูนนะคะ เสียงโฟนิกคือเนอร์ค่ะ นูนมีเสียงโฟนิกคือเนอร์ค่ะ เรามาดูวิธีการเขียนนูนนะคะ สเต็ปแรกค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ก็คือการจุดนะคะ อีกครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 เรามาดูตัวนูนตัวแรกนะคะ นูนตัวแรกออกเสียงเป็นเนอร์ค่ะ เนอร์ฟัตฮะ อา เนอร์อา หน้า เนอร์กัสรอนี เนอร์อีนี่ เนอร์ดอมมานู เนอร์อูนู หน้า นี่ นู เนอร์ฟัตฮะไต เนอร์อันนัน เนอร์กัสรอไต เนอร์อินนิน เนอร์ดอมมาไต เนอร์อุนนุน นัน นิน นุน เรามาดูตัวแรกนะคะ คำศัพท์ตัวแรกค่ะ เนออาหน้า หน้าหน้า นะฮลาตุน นะฮลาตุน ซึ่งแปลว่าผึ้งค่ะ เนออีนี่ นี่นี่ นิซา แปลว่าผู้หญิงค่ะ เนออูนู นูนู นูกูด แปลว่าเงินนะคะ ด้านล่างก็จะมีคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาอาหรับ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ เรามาดูกันค่ะ นะฮลาตุน ที่แปลว่าผึ้ง ภาษาอังกฤษก็คือ bee นั่นเอง นิซา ที่แปลว่าผู้หญิง ภาษาอังกฤษก็คือ woman กูด ที่แปลว่าเงิน ภาษาอังกฤษก็คือ money ทบทวนนะคะ bee ผึ้ง woman ผู้หญิง money เงิน ดูอาปิดการเรียนการสอน سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك
เด็กๆคะหลังจากที่เด็กๆได้ทำการบ้านเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ที่จะช่วยงานบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกวาดบ้านเช็ดบ้าน ล้างจานบ้านเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ถ้าเด็กๆได้ช่วยรู้จักช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นการฝึกนิสัยที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ และมันก็จะเป็นการฝึกวินัยของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูโยนะขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายค่ะ